ครับ สวัสดีครับ ร้านอาร์มครับผม วันนี้มาอัปเดตสินค้าในร้านนะครับคร่าวๆคร่าวๆวันนี้นะครับ ก็มี1,300ครับใบ22นิ้วนะครับ1,300 1,400ใบ22นิ้ว นะครับประมาณนี้ล้อเหล็ก นะครับมี ล้อเหล็ก กว้างประมาณ95เซนเมตร1เมตร5เซนนะครับ มีนะครับ แล้วก็ รูมันเนี่ย เดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าใส่รุ่นไหนนะครับ ถ้าใครหาอยู่ลองโทรมาหาผมก็ได้นะครับโรตารี่นะครับมี ผานพวนตาช้างมีนะครับ30 40แรงนะครับของ50แรงยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ ถ้าเป็นผานพวนผานบุกนะครับนี่อย่างนี้ก็17,500ครับพีทีพุตเตย19,500ผานขุดมันตัวนี้8,900 8,900ใส่รถ25แรงจนถึง40แรง40 50แรงได้นะครับ คันนี้ ของ50แรงขึ้นไป50ถึง70แรง นะครับหรือว่าใส่พวก MU 49 MU 57นะครับ นี่ ก็คร่าวๆประมาณสัก20 30รายการนี่แหละครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีเข้าใหม่ครับผม อันนี้ก็เป็นผานขุดมันของฟอร์ดนะครับ60แรงขึ้นไป ใหญ่บึกบึนไปเริ่มเทิมเลย ผานตาช้างของ30ถึง40แรงนะครับ ตัวนี้20,000กว่าบาท เพิ่งเข้ามา ผานขุดมันของเฮียไก่เฮียไก่นี่ ราคา9,500นะครับ9,500แล้วก็อันนี้ไม่ทราบค่ายว่าค่ายอะไร ตัวนี้ก็เอาไป8,000พอ ครับเข้าใหม่นะครับ เข้าใหม่มาประมาณ10ตัว โรตารี่เก่านอกเมตร50พร้อมยอยตัวนี้9,500ของอิสกิ กันจม กันจมนี่4,500นะครับของรุ่น B แล้วก็เป็นผานยกล่องผานยกล่องก็ ถอดได้ถอดกระทู้ออกได้เปลี่ยนเป็นกรีดร่องหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ประมาณ11,000บาทนะครับสภาพสวยคงดี ตัวนี้มีปีกให้นะครับ ปีกเผื่อเอาไปยกล่อง เครื่องฉีดยาถ้าตามสภาพนี้ก็เอาไป6,500พอ6,500ถ้ามาเอาเองก็ลดไป500แต่ว่าไม่ได้ส่ง ครับมีปั๊มมียอยยอยมีครึ่งหนึ่งปีกก็กว้างดีอยู่นะครับ ถังไม่ผุ ครับ นี่ก็เป็น PT เข้ามาใหม่ อันนี้เดี๋ยวรอเปิดราคาก่อนนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ ท่านใดที่มองหา อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือสองนะครับ อาจจะ พูดเร็วไปหน่อยเดินเร็วไปหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจลองโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0638375592 ครับร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ติดถนนเส้นหลักสระบุรีหล่มสักนะครับ หมายเลข 21 อยู่ช่วงอำเภอชัยบาดาลครับ เป็นอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ขึ้นเป็นตำบลลำนารายนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ